และแล้วแม่ค้านี่ไม่ให้ไม่ได้ครับ ผมจะไม่ยอมทานฟรีโดยเด็ดขาด เพราะว่าผมต้องมาร้านป้าอีกนะ เดี๋ยวผมจะไม่กล้าเข้านะ ถ้าผมจ่ายตังค์นะ ผมขออนุญาตจ่ายตังค์นะครับ เนี่ย ป้าใจดีมากเลยนะ เอามาให้เราเห็นบอกว่าเราให้เสื้อกันเปื้อนนะ โอ้ ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ เราก็ขอบคุณป้าที่ใส่ให้เรานะ เพราะว่าคนอื่นเวลาเขาไปมาเขาก็จะได้เห็นนะ นี่เรามาดูกินอะไรนะ ต้มเนื้อบ่ อันนี้เป็นต้มเนื้อเนาะ อันนี้คือผมจะเอา ก็คือ 20,000 นะ ก็คือ 20,000 นะ อันนี้โอ้ เป็นเนื้อสวยมากเลยนะ อันนี้ก็ภาษาลาวเขาเรียกว่าต้มหยังนะ
ต้มเครื่องใน
ต้มเครื่องในเนาะ โอ้ อันนี้เป็นเครื่องในเนาะ โอ้
เครื่องในงัว
แล้วก็ใช้เป็นหม้อไฟด้วยนะ เป็นอาหารเช้าเนี่ย ครั้งแรกที่เคยทานนะ มาเมืองลาวนี่ไม่เคยทานเลย โอ้ เนื้อสวยจริง อันนี้ต้มใหม่ๆ เลยเนาะ
ต้มใหม่ๆ เลย
อันนี้เป็นเนื้อวัวหรือเนื้อควายครับ
เนื้อวัว
เอาเป็นเนื้อวัวนะ เป็นเนื้อวัวนะฮะ มีเครื่องใน มีแบบสดๆ ด้วย เออ เอานี่ไว้ย่างเนาะ อ๋อ เดี๋ยว ก็แม่ค้าสองพี่น้อง น่าจะเป็นสองพี่น้องหน้าเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเนาะ ค่อยอยากดูว่าเบิ่งอะไร อ๋อ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ลาบบ่
ลาบ ลาบ
อ๋อ นี่เป็นลาบ แล้วลาบนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ลาบ 20,000
ลาบ 20,000 20,000 มันเท่าไหร่วะ
100 บาท อ๋อ 80
โอ้ นี่เป็นหม้อไฟ เดี๋ยวเขาจะเอาถ่านไฟอะไรใส่ในเนื้อกับเราได้เลยนะ
โอ้
นึกว่าจะเอาใส่ในนั้น เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวโชคดีมาเจอนะ ถ้าเกิดร้านอร่อยนะ เราจะใส่ให้ผ้ากันเปื้อนนะ เดี๋ยวเราลองชิมก่อนว่าอร่อยขนาดไหน โอ้ เป็นน้ำ อันน้ำนี่ใส่อันหยังบ้างครับนี่
บ่ ใส่แต่เกลือ
โอ้ ใส่แต่เกลือ เป็นน้ำต้มจากไอ้นี่
น้ำต้มจากนี่
อ๋อ อ๋อ แต่ไม่ใส่ขี้พงขี้เพี้ย บ่ได้ใส่เนาะ
บ่ได้ใส่ อ๋อ ถ้าจะใส่ก็ใส่ต่างหาก
อ๋อ อันนี้คือขี้เพี้ยเนาะ โอ้
ใส่บ่หน่อยนึงบ่
หน่อยนึง หน่อยนึง เออ โอ้ นี่เขาใส่ขี้เพี้ยให้ด้วยนะ อันนี้แล้วก็ผัก อันนี้เป็นผักแอมบ่นี่ อ๋อ
กินไหมครับ
เป็นผักนะ เดี๋ยวผมขอข้าวเหนียวนำเด้อ นะ ก็มาแล้ว นี่คือหม้อไฟ เนื้อหม้อไฟนะฮะ เป็น ไม่รู้ว่าเป็นอาหารภาคไหนไม่รู้ <laughs> เป็นของ
อาหารอีสาน
อาหารอีสานเลยเนาะโอ้นี่ดูผักให้มาเยอะมากนะโอ้อะไรจะเยอะป่านนี้นะเดี๋ยวเรากินเป็นอาหารเช้าของผมวันนี้เลยนะโอ้หน้าตาสุดยอดเดี๋ยวรอเป็นข้าวเหนียวนะแล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะมีน้ำจิ้มให้นะ นี่ครับ รอแล้วนั้นก็มีลาบด้วยนะลาบเขาบอกว่า20,000 20,000ก็ประมาณ 2,000 หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ รอข้าวเหนียวร้อนๆนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนก็คือถ้าเกิดอยากกินเผ็ดก็แอมพริกไปเลยนะก็มีสะเดาให้นะหน้านี้เป็นหน้ามีสะเดาแล้วนะถ้าเป็นอยู่เมืองไทยเราก็จะกินกับ น้ำพริกปลาหวานเนาะแต่อยู่ที่นี่เขาจะกินกับเป็นแก้มแบบนี้ได้นะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวขออนุญาตนั่งดีๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวของครบแล้วบอสนะครับ
ครบแล้ว
ผมขอน้ำเปล่าน้ำเด้อ นี่โอ้นี่เป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มคอหมูย่างบ้านเราเลยนะ ก็คือเขาไม่ได้ปรุงมาให้นะเวลากินต้องจิ้มเอาและข้างในก็จะเป็นหม้อไฟนะครับวันนี้อากาศมันร้อนขึ้นมาละ <laughs> ก็เลย ก็ยังโอเคนะคืออย่างน้อยๆเนี่ยมันกินไม่เป็นไข่ครับถ้าเกิดหน้าหนาวเยอะๆเนี่ยถ้าไม่ใช้หม้อไฟนี่จะลำบาก นี่ อันนี้เป็น
มีลาบเด้ออีเด้อ
อ๋อนี่ลาบ
ของร้านนั้น
อ๋อของร้านนั้นอ๋อจะให้เบิ่งเฉยๆเนาะ
มีลาบร้าน ให้เบิ่งให้ดูให้เราเบิ่ง
โอ้อันนี้เท่าไหร่นะ20,000 20,000มันจักบาท
20,000 80
20,000 80แล้วก็เรียก20,000บ่20,000บ่
20,000 20,000
อ๋อ 20,000โอ้ขอบใจหลายเด้อ โอ้โห <laughs> โชคดีนะมาเจอแม่ค้าใจดีให้ดูลาบของเขาราคา80 บาทจานเบ้อเร่อเลยมีแต่เนื้อเนาะ โอ้มีแต่เนื้อนะแม่ค้าใจดีมากเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะ เสียดายผมมาคนเดียวแบบ มันสั่งหลายอย่างมันจะกินไม่หมดนะครับจะเสียของเสียดาย
ลืมเอาตัวเย็นมา
เห็นลาบแล้วไม่ง่ายงามแซ่บนะ วันนี้ขอเป็นกล้องแบบนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอากระเป๋าก่อน โอเคเรียบร้อยฮะ อุ้ยแซ่บ ขออนุญาตกิน เป็นข้าวเหนียวนะขอเป็นตะเกียบแล้วกันเนาะ ในมือไม่ได้ล้าง นี่ครับเยอะมากเนี่ยเนื้อเนี่ยผมว่า โอ้ประมาณ 3-4 ขีดใช่ไหม นี่นะกินเลยก็จิ้มอย่างนี้
ไปขึ้นล่างเลย
โอ้โห แล้วเกิดขายถึงตอนเย็นข้างในเขาจะมีแบบเป็นกั๊กเป็นกั๊กด้วยนะ เป็นแบบ น้ำแอลกอฮอล์ <laughs> ใส่เป็นกั๊กกั๊ก <laughs> อันนี้ขายจักโมงถึงจักโมงครับเนี่ย หมดเบิดมือมา
4 โมง
4 โมงแลง อ๋อแล้วตอนเช้าเรา
7 โมง
7 โมง7 โมงเปิดแล้วนะฮะโอ้นี่อยู่ผมอยู่ตรงท่ารถนะ ถ้ารถตรงนี้ฮะ เป็นตลาดเช้าบ้านทอนอะไรประมาณเนี้ยบ้านทอนไม่รู้อ่านไม่ออก เดี๋ยวกินกันต่อนะขออนุญาตถามแม่ค้าหน่อยเนาะบางทีเราไม่รู้เราก็ต้องถามให้หน่อยเนาะเผื่ออยากรู้ <laughs> โอเค ชิม
เหล้าดองยาบ่
บอ <laughs> เราอุตส่าห์บอกแอลกอฮอล์พี่ยังบอกเหล้ายาดองนะ
เอาอีกอย่างหนึงเลย
กินฝั่งนี้เดี๋ยวเอาเป็น ผ้ากันเปื้อนให้แม่ค้าหน่อยนะเพราะว่า เป็นร้านที่รสชาติอร่อยเราต้องแจกครับ นี่ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่เราผ่านมาแล้วนะเดี๋ยวเราให้แม่ค้านะ นี่ผมให้แม่ค้าเด้อคนละอันเด้อ <laughs> ครับ
กล้องเราจะเห็นบ่
นี่ แม่ค้าคนงามได้คนละ1 อันเพราะเป็นร้านอาหารที่แซ่บเนาะป้าชื่อหยังนี่
บอกเด้อ ป้า
ป้านี่ชื่อหยัง
ป้าเลิง
ป้าเลิงเนาะป้าเลิงโอ้นี่ครับตองสามครับ
เอ๊ะใส่ผ้ากันเปื้อน
กับขอบใจเลยเด้อ <laughs> เดี๋ยวเรากินต่อนะ
เอาเหรอ
ก็ถือว่าเป็นร้านที่อร่อยนะฮะ มาดู หม้อไฟนะ ต้มเนื้อหม้อไฟนะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะแล้วก็เขาจะมีขายลาบขายก้อยนะมีอาหารทุกอย่างตอนแรกผมนึกว่าไม่อร่อยฮะพอกินเข้าไปโอ้โหสุดยอดมากนะ คือต้มนี่ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะฮะเพราะว่า เขาคงมีวิธีการทำของเขาแบบเด็ดๆแหละ แต่ที่ดีที่สุดก็คือ เนื้อมันนุ่ม เปื่อยมากๆนะดูแม่ค้านะ แต่แม่ค้าก็หั่นเนื้อนะวันนึงไม่รู้ว่า ขายวัวได้เป็นตัวๆนะฮะขายเยอะ เดี๋ยวให้ดูผมบ้างนี่เป็นอย่างเงี้ย เขาจะแค่จะกินแบบ ขมๆนะ ให้ดีมีสะเดาเนี่ย อุ้ยพอแล้วพอแล้วมันหลายโพดกินไม่หมด
เออกินว่าฟังอันนี้ไหนอยู่
อันนี้คือส่วน โอ้ น่าจะเป็นส่วนเอ็นส่วนที่ดีที่สุดนะฮะที่แม่ค้าใจดีมากเลยนะเอามาให้เพิ่ม โอ้โห สุดยอดนะสุดยอด ลูกค้าก็ทยอยเดินเข้ามาเยอะนะ ครับ อร่อย มืดๆหน่อยนะ มืดย้อนแสงหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะไม่ขยับละให้ดู บรรยากาศหน้าร้าน มันดึกๆโอเคนะขอจบคลิปแค่นี้นะขอบคุณแม่ค้านะครับอยู่ที่หน้าร้านนะขอบคุณนะครับ อร่อยฮะ เอาอย่างนี้ มีนี่ให้อีกเนาะ เป็นเนื้อเป็นลาบเนื้อ มีผ้าขี้ริ้ว ดูหน้าตา เพราะว่า ร้านนี้ข้อดีก็คือเขามีเนื้อต้มอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีผ้าขี้ริ้วต้มให้มันก็จะเปื่อย นะครับเนี่ย นี่สารสวยมากเลยนะวันนี้ผมกินกับลาบแล้วกัน นี่ แจ่ม เป็นแบบลาบขมนะ เนื้อนี่กรุบกรับกรุบกรับเลยฮะ ถูกใจมากเลยเนาะ อันนี้เป็นอาหารเช้าหรืออาหารเที่ยงก็ยังได้เลยนะ ข้าวเหนียวนะมีผักแอมต่างๆเยอะ นะมีพริก ขายดีฮะขายดีเลยไม่หยุดเลยแม่ค้านี่ใส่ถุงห่อกลับบ้านนะ อร่อย สุดยอด เราที่เรากินแต่เนื้อใช่ไหมเราลองซดดูบ้าง ซดดูบ้างเด้อ น้ำซุปไม่มีรสอะไรเลยไม่มีคาวไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวออกขมๆหน่อย บอกแม่ค้าแล้วว่าผมกินไม่หมดหรอก เยอะขนาดนี้ นี่มันเป็นส่วน ที่มันๆสวยๆเลยนะ นี่เลย โอ้โหสุดยอด มีน้องๆมาทานกัน 4-5 คนเนาะ ข้าวเหนียว คนกินเต็มร้านนะตอนนี้ นี่กินเลยข้างหลัง เยอะฮะ เยอะ จริง อร่อย อร่อยมากเลยครับ นี่สุดยอดความอร่อย เขาบอกว่าเป็นอาหารอีสานนะ ผมไม่รู้ว่าทางไทยก๊อปไปหรือทางลาวก๊อปมานะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าที่รู้ๆว่าวันนี้อร่อย แต่เนื้อแกเด้งมากเลยอ่ะ เหมือนแกลวกแบบสะดุ้งสะดุ้งนั่นเอง อร่อย
เป็นว่าก็บ่ใส่ปลาแดก บ่ใส่พริกอย่างไร ก็ชิมก็ค่อยดู มาตามรสชาติ
ลาบก็อาจจะใส่ปลาแดกด้วยนะ สุดยอดเนาะ
กินมาหนึ่งเบียร์แต่เนาะ แล้วพัฒนา
เพื่อให้ลูกค้าชิมได้นะ มันเป็นลาบ มันเป็นร้านประจำที่คนเข้ามาทาน โอ้ อร่อย แต่ไม่รู้ว่าใส่ใบอะไรบ้างเนาะ จริง
ซีดมัน
อร่อยมากเลยครับ นี่ นิ่มๆ ยังไงผมก็กินไม่หมด ที่เรื่องนี้อร่อยมาก กินให้หมดครับ เป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดเลยนะ อร่อย พอดีลูกค้าเยอะแล้วพูดดังไม่ได้ โอ้โหเป็นอะไรที่แซ่บมากนะร้านนี้ อยู่ตรงท่ารถนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดเช้าตรง ท่ารถไปสะพานนะ โอเคนะครับขอบคุณที่ตามครับ เป็นใจสายไฟสายแรงสายทุก ขอบคุณครับเยี่ยม